อ่ะพี่แบร์
พี่อยากบอกณเดชน์กดดันไหมเพราะภาคที่แล้วรายได้มันค่อนข้างสูง
500 อ๋อ
ส่วนตัวไม่กดดันเลยครับกดดันแค่ว่าคนดูจะรู้สึกไงกับทิศทางของธี่หยด2ที่ทางทีมงานพี่ผู้กำกับกับทางโปรดิวเซอร์เนี่ยได้ กะเกณฑ์กันไว้นะครับเพราะว่าภาคนี้พอเรา พอภาพของธี่หยดเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นธี่หยด2ก็เลยเพิ่มเติมอะไรหลายอย่างที่เรารู้สึกว่าคนดูอยากที่จะดูนะครับผมแล้วก็
อืม
เราก็ได้เอาไอเดียที่คนดูได้ร่วมแชร์กันเนี่ยมาเพิ่มเติมมาปรับแต่งให้มันดีขึ้นด้วย
อืม
ก็จริงๆก็ขอบคุณแฟนตั้งแต่ธี่หยดแรกเลยที่ให้การตอบรับมาอย่างดีมากๆนะครับจนเป็นปรากฏการณ์หนึ่งของแฟรนไชส์ธี่หยดและผมก็เชื่อว่าธี่หยด2เนี่ยน่าจะตอบโจทย์คนดูได้อย่างดีมากๆอีกอย่างหนึ่งคือภาคนี้ส่วนตัวที่ผมรู้สึกคือคนดูที่ดูจากภาคแรกแล้วเข้าใจเรื่องราวเนี่ยภาคนี้อิ่มแน่นอน
อืม
คือมันมีทั้งภาคของ การบูแอคชั่นนะความสยองขวัญแล้วก็พัฒนาการของตัวละครหลายๆตัวในครอบครัวตระกูลตัวยอเนี่ยที่จะมีเรียกว่ามีบทมากขึ้นมีบทบาทมากขึ้น มีแอคชั่นมากขึ้นนะครับผมรวมถึงตอนท้ายของเรื่อง
อืม
ซึ่งส่วนตัวผมเองบอกอยากให้ทุกคนได้รอดูมันจะเป็นการที่ทำให้คนดูรู้สึกอิ่มไปกับครอบครัวของ ธี่หยดครับ
พี่แบร์เนื้อเรื่องมันจะหนักขึ้นไหมคะ หมายความว่าความกดดันอะไรเงี้ยคนดู
หรือว่ามันจะโดด
มัน
อาจจะต้องเตรียมสภาวะจิตใจยังไงเข้าไปดู
ภาคแรกเลย
มันจะค่อยๆตอนแรกๆจะค่อยๆค่อยๆนำเรื่องก่อนครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะเหมือนรถไฟเหาะเลย
อืม อืม
คือทุกอย่าง จะเป็นอะไรที่คนดูอาจจะคาดเดาไม่ได้ตลอดเวลามันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเราอาจจะไม่ได้อ้างอิงจากตัวหนังสือหรือว่าเป็นตัว
อืม
เรื่องเล่าแบบโดยตรงขนาดนั้นนะครับเราก็มีการดัดแปลงเพิ่มเติมให้มันรู้สึกว่ามันสนุกมากขึ้นมันมันมากขึ้นมันหลอนมากขึ้น
อืม อืม
นะครับแล้วก็ คือจะบอกว่าในฐานะนักแสดงที่ทำงานเนี่ยภาคนี้เหนื่อยมาก
อ่า
เหนื่อยมากแล้วก็คิดว่าคนดูน่าจะรู้สึกแบบ มันไปกับพวกเรา
ตอนถ่ายมือเจ็บไหมคะหรือว่า ตอนนั้นยัง
ตอนนั้นยังครับตอนนั้นยังปกติดีครับ
อ่า
ตอนยังเต็มที่กันได้อยู่ครับ
ในใจเราคิดว่ามันจะทุบสถิติรายได้เดิม เพราะว่าแค่อาทิตย์แรกบัตรก็เต็ม
ทุบได้ไหมเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ผมเชื่อว่า คนดู บางท่านนะครับผมอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากให้มันเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์เหมือนกัน
อืม
นะครับแล้วก็ ยังไงก็ฝากด้วยกันครับผมเข้าใจว่าช่วงนี้มันมีเรื่องราวของอุทกภัยหรือว่าเรื่องราวของปัญหาหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น ถ้าใครมีโอกาสนะครับผมสามารถที่จะเดินทางหรือว่า มีสภาวะคล่องที่จะมาดูธี่หยด2ได้เนี่ยอยากจะเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์กันนะครับผมแต่ถ้าใครที่ยังไม่มีโอกาสหรือว่ายังไม่สะดวกเนี่ยผมว่าในภายภาคหน้า ไม่อยากให้มาติดตามธี่หยดภาค2กันได้เยอะครับ
อ่า
มีคุยกับทีมไหมคะว่าแบบว่าถ้าได้เกิน500
อ่ะ
ล้านจะฉลอง
หรือถ้าเกินสถิติเดิมต้องมีการแก้บน
จะทำอะไร
เมื่อกี้ยี่บอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิน5 ล้านจะโกน
เหรอ
พูดเล่นพูดเล่นแบบพูดเล่นเล่นกันเฉยๆ
อ๋อ
คือ ไม่คาดหวังอะไรครับเพราะว่าภาคแรกอ่ะเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกันเลยเราแค่รู้สึกว่ามันสนุกมากๆนะครับแล้วก็ภาค2เนี่ยผมว่ามันยิ่งสนุกกว่าเพราะว่าคนดูได้เดินทางไปกับพวกเราแล้วในธี่หยด1ธี่หยด2เนี่ยผมว่าคนดูรู้สึกคาราคาซังคาใจมาตลอดว่าแบบเฮ้ยมันมีหลายๆคำถามมันมีหลายอย่างที่มันยังไม่รู้สึกว่าคลี่คลายภาค2เนี่ยจะตอบโจทย์ทุกอย่างและอย่างที่ผมบอกตอนท้ายของเรื่องเนี่ยฟินแน่นอน
ค่ะตอนณเดชน์กลายเป็นพระเอกขวัญใจหนังทั่วโลกไปแล้ว
อืม
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าผลงานที่เราร่วมเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวธี่หยดเนี่ย มันเป็นที่ชื่นชอบกับใครหลายๆคนนะฮะผมเดินถนนผมนั่งวินมอเตอร์ไซค์ผมนั่ง รถ สาธารณะอะไรก็ตามผมจะได้ยินเสียงตลอดเลยว่าเวลาเขาทักทายเขาจะพูดถึงธี่หยดตลอด
อืม
เขาพูดถึงพี่ยักษ์ตลอดแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราก็มีคุณค่า
อืม
ในคือเราเต็มที่กับงานแหละแต่ว่าอันนี้มันเป็นเหมือนกับอีกหนึ่งกำไรความรู้สึกที่เราได้รับจากคนดูที่เขารู้สึกว่าเขาชอบธี่หยด และผมก็มั่นใจอีกครั้งหนึ่งว่าธี่หยด2ยังไงก็ มันกว่าเดิม
แน่นอนอ่ะ
อย่างนี้หนังก็
แน่นอน
ถามเรื่อง
ประสบความสำเร็จละครเวทีก็ประสบความสำเร็จหลายคนเลยมองว่าเป็นปีทองก่อนแต่ง
full stop เลย โอ
เออ้
ก็ผมว่ามันก็หลายๆอย่างอาจจะเป็นเพราะช่วงเวลาจังหวะคนดูก็เลยรู้สึกว่าอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นปีทองแต่ผมก็เชื่อว่า หลายๆอย่างอาจจะเป็นเรื่องของโอกาสและจังหวะมากกว่าที่เราได้มีโอกาสที่จะได้ทำอะไรที่มันแปลกใหม่
ค่ะ
ทำให้คนดูรู้สึกว่า ได้สัมผัสเราในอีกบทบาทหนึ่งอีกมุมหนึ่งของการแสดงอะไรเงี้ยครับ
เพิ่งจะผ่านมาครบรอบไปเนาะพี่แบร์เนาะ
13 ปี
ครับผม
หวานจนเค้กจืดหมดแล้วค่ะตอนเนี้ย
เออ
ครับก็ พอมีเวลาว่างก็พากันไปกินข้าวแล้วก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเป็นการฉลองครบรอบอะไรเงี้ยครับ
อย่างไรคนยังฮากับรูปที่เลื่อนไปแล้วตกใจ
ชีสชีส
ครับผม
นี่ขยายความหน่อยพี่เขียนไม่ถูก
เออ
ฮะ
มันยังไง
พี่เขียนไม่ถูกพี่บรรยายไม่ถูกว่ายังไง
moment นั้น moment
ใครเป็นคนดีไซน์ท่าหรือยังไงเอ่ย
นั้นที่เราชวนหรือยังไง เราชวนน้องคิสกันหรือยังไง
ไม่มันก็แบบ ด้วยตาม feel อะไรเงี้ย เป็น feel ว่าแบบ ก็แบบโตๆแล้วเนาะก็
เออ
แบบเรื่องภาษากายมันก็คงเป็นเรื่องแบบปกติที่เราทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อันนี้คิดก่อนกินสปาเกตตี้อันนั้นหรือเปล่าหรือว่า
ฮะ
กินก่อน
สปาเกตตี้
คิสก่อน
หรือ
สีดำเราที่ตกใจไงว่า
กินหรือว่ากินก่อน
กินก่อนหรือว่า
ฟันเลอะก่อนหรือจุกก่อน
หลังจากสปาเกตตี้ควันดำอีกนะ
เอาจริงเหรอ
อ๋อ
โอ้โห
อดทนนะอดทน
เป็นไงปีนี้มัน
แต่หมากเขาไปแซวบอกว่าแต่งเถอะอะไรเงี้ย
เออ
อืม
อ๋อครับผม ทั้งคิมทั้งหมากก็ direct มาตลอดเลย
ว่า
อ๋อ
ว่าเลิกเมื่อไหร่จะได้เลิกคะเลิกวันไหนคะกำหนดเลิกเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถามแทนนักข่าวเลย
แต่อย่างบอกไปออกรายการก็บอกว่าปีหน้าก็คือทุกที่จะเป็นที่พรีเวดดิ้ง
อืม
เราก็ plan ไว้กันอย่างนั้นแหละครับว่าปีหน้าน่าจะต้อง คือจริงๆมันก็เป็นความแบบเป็น ความฝันของเราว่าเราอยากจะไปถ่ายพรีเวดดิ้งในสถานที่ที่เรารู้สึกว่าเราชอบแล้วก็สถานที่ใหม่ที่เราอยากจะไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็คงน่าจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่เราอยากให้มันเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทาง
อืม
ก่อนที่จะไปถึงวันสำคัญอีกหนึ่งวันของเราในชีวิตของเรา
เคนย่าบอกว่าอัปเดตเคนย่าบอกว่าจะจัด3ที่อะค่ะพี่แบร์เบื้องต้น
เบื้องต้นน่าจะเป็นอย่างนั้นครับถ้าเรามีตัวอย่างไงทั้งหมากคิมใช่ไหมเขาก็จัด3ที่อะไรเงี้ยซึ่งผมว่าคนส่วนใหญ่ก็จัดประมาณเนี้ยครับถ้า ด้วยความที่ว่าตัวผมเองก็ญาติพี่น้อง ต่างจังหวัดก็เยอะอะไรเงี้ยครับแล้วตัวของครอบครัวของญาญ่าเองก็อยู่ที่ต่างประเทศด้วยเราก็เลยอยากให้มัน เป็นอีกหนึ่งอารมณ์และบรรยากาศนะฮะของสีสันในแต่ละเขาเรียกว่าครอบครัวอะไรเงี้ยครับ
มันมีอะไรคืบหน้าบ้างไหมพี่แบร์นอกจากแบบไอเดียการจัดงานมันมาแล้วอะค่ะ
เออ
ฤกษ์อะไรมาหรือยัง
ยังเลยครับยังเลยครับมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามจังหวะและโอกาสครับแต่ว่าถามว่าตอนนี้ก็แค่รู้สึกว่ายังไม่ได้แบบอยากจะแบบกระทืบเท้าฟันธงว่าต้องเป็นวันนั้นวันนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ปีหน้าเนี่ยก็คงจะต้อง plan กันให้เรียบร้อยเพราะว่าเวลามันผ่านไปเร็วนี่ก็เดี๋ยวจะปลายปีแล้ว
เริ่มตื่นเต้น เริ่มตื่นเต้นหรือยังคะกับความรู้สึกที่คนลุ้นต็ลอด
ก ตื่นเต้นตลอดทุกครั้งที่กลับมาคุยกันเรื่องนี้ครับคือเราไม่ได้แบบ คุยกันแบบนั่งคุยกันเป็นวันเป็นคืนในเรื่องเรื่องเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับเมื่อไหร่ที่ความคิดมันเข้ามาอารมณ์มันเข้ามาเราก็พูดคุยกันว่าแบบเออจะชวนใครจะเป็นแบบไหนแนวทางไงหรือว่ามีการส่งอัปเดตกันเรื่องของแบบ decoration หรืออะไรพวกเนี้ยก็จะส่งพวกเนี้ยให้กันตลอดเพื่อให้มันแบบ จำได้เดี๋ยวพอถึงเวลาจริงๆมันก็ pop up มาเออนี่ไงเราเคย save รูปนี้ไปไงเอ้ยเราเคยคุยกันอย่างนั้นไว้ไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าไปถึงเวลาจริงๆแล้วมันนั่งคิดบางทีมันคิดไม่ออกนะพี่แต่ว่าถ้าอะไรปล่อยให้เวลามันเป็นตัว
ไม่ทัน
ขัดเงาเรา
อืม
ว่าแบบเราจริงๆแล้วเราอยากได้แบบไหนเราชอบแบบไหนอะไรเงี้ยมันน่าจะชัดเจนมากกว่า
ได้ครบถ้วนเนาะไม่ตกหล่นพี่แบร์แล้วย้อนกลับไปวันที่
ครับ
anniversary วันนั้นนอกจากเจอกันมันมีอะไรให้กันไหมคะ
ไม่มีเลย ไม่มีเราแค่ตั้งใจว่าแบบไปกินข้าวกันแล้วก็แบบ
อ๋อ
คือ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบ item ไม่ค่อยเข้าอะไรเงี้ยเข้าใจไหม แบบว่า
ทำไมอ่ะไม่มี
มันไม่
request เหรอ
ไม่มีไม่เคยมีใคร request อะไรใครเลยแต่แค่แบบมันอาจจะเป็น อาจจะเริ่ม แบบยังไม่ใช่จังหวะที่รู้สึกว่าอยากซื้อของแบบนี้ให้หรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นจังหวะแค่แบบแค่ได้ไปกินข้าวด้วยกันแล้วก็มีความสุขด้วยกันมันก็พอแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้กำลังอินแบบว่านั่งดูไล่หนังแบบเก่าๆดูแฮร์รี่พอตเตอร์ดู Twilight ดูอะไรอย่างเงี้ย แบบเป็นแนวนั้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะ
ซื้อตั๋วหนังปะ ซื้อตั๋วหนังพาไปดูธี่หยด2
เอ้ยวันนี้ก็มาแต่ว่า
เออ
ไม่คงไม่กล้าดู
อ๋อกลัว
กลัวภาคแรกก็ไม่ไหว
แต่เขามาใกล้เราเขาไม่ได้กลัวหรอก
โอ้โหกลับไปก็เดี๋ยวนอนไม่หลับ
เอาเหรอ
เออนอนไม่หลับ
ก็เราต้องมานั่งปลอบอีกอะเนาะ
ครับผมหลับก่อนตลอดเลย
<laughs> อะไรวะทิ้งเลยเหรอ